ดีฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาส่วนใหญ่เราไม่ได้เห็นหน้าท่านมาสักเออระยะหนึ่งไปเดินทาง
เอ่อสองสามปี
เดินทางไป สอง
สองสามปี
ใช้เวลาเดินทางอยู่บนรถเนี่ยกี่กี่ปี
ก็สามปี
อื้อหือ
ปีแรกก็ในลุ่มแม่น้ำโขงก็เกือบสามเดือนปีที่สองก็ไปมองโกเลีย ก็หกเดือนครึ่ง
ลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยบางลุ่มแม่น้ำโขงไปตั้งแต่จุดกำเนิดแม่น้ำโขงเลยป่ะฮะ
ก็ไม่ถึงว่าถึง <laughs> ก็ไปแค่ลาวเอ่อแล้วก็เวียดนามเอ่อแล้วก็จีนตอนใต้
อืม
แล้วก็กลับมาฮะอืม
อืม หมาย
นี่คือไปเดินทางโดยรถ
เดินทางตามลุ่มแม่น้ำโขงโดย
โดยรถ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 บ้าน
รถบ้าน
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 บ้าน
อืม
ค่ะ
รถบ้าน
อ๋อ
อืม
นั่นคือทริปแรกทริปที่สองที่เดินทางคือ
ไปมองโกเลียเหมือนกันก็เอ่อเข้าเขมร
อืม
ไปเวียดนามขึ้นจีน แล้วก็ไปจีนตอนเหนือที่สูงที่สุดที่ลึกเข้าไปในไซบีเรียแล้วก็วกกลับมาเข้าที่มองโกเลียกลับเข้ามาที่จีน แล้วก็เอ่อกลับเข้าสู่ลาวแล้วก็กลับเข้าสู่ไทยหกเดือน
นี่ไง
โอ้โห
ครึ่ง
อาเซียนเนี่ยเคยคิดจะไปตะลุยตามอาเซียนทุกประเทศหรือยังฮะ
เอ่ออีกสักปีกว่าๆจะไปตอนนั้นก็จะเอ่อไป เข้าไปจีนเอ่อเข้าลาวจีนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้แล้วก็เอ่อญี่ปุ่นไต้หวันฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแล้วก็กลับมาสู่สิงคโปร์แล้วก็กลับมาเลเซียไทย
นี่ไง
โอ้โห
นี่คืออาเซียนใครอยากจะรู้คืออีกอีกสามร้อยสี่ร้อยกว่าวันเนี่ยเราจะเข้าสู่ เอ อี ซี แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ใครอยากจะรู้เรื่อง เอ อี ซี เนี่ยแจ็คอยากจะรวย เอ อีซี
อ่า
รู้ก่อนรวยก่อน
อืม
ครับ
ดีครับดี
คุณต้องมาปรึกษาว่าเอ๊ะจะจะไปตั้งรกรากอะไรกันตรงไหนเนี่ย
สมมุติถ้าเรามีซองกฐินแล้วให้ท่านได้ไหม
อ๋อได้สิ เดี๋ยว
แต่ตอนเลิกรายการแล้วครับผม
เดี๋ยว
เพราะผมจะทำบุญงานบุญครับ
งานบุญงานบุญ
ตอนนี้คือตาตะเวนไปหลายประเทศจริงๆแล้วขอถามนอกเรื่องหน่อยเถอะว่าท่าน
ค่ะ
ได้
เดินทางไปหมดแล้วประเทศไทยของเราเนี่ย อีกหน่อยจังหวัดอะไรที่จะน่าลงทุนที่สุดจังหวัดอะไรที่จะเป็นเมืองใหม่ในการเปิดต้อนรับ
เออเออ
เออีซี
ดีดีถามดี
เออผมคิดว่าทุกอย่างมันคงขึ้นอยู่กับเรื่องของการคมนาคม
ครับ
คราวนี้ถ้าไปดูแล้วรถไฟจีนเนี่ยรถไฟความเร็วสูงของจีนเนี่ยมันเข้ามาอยู่ที่ลาว
รถไฟความเร็วสูง
แล้วก็จะโผล่โผล่ที่หนองคายคิดว่างั้นนะ
อืมอืม
แล้วก็จะลงไปทางใต้เข้าไปมาเลแล้วก็สิงคโปร์
อืม
ฉะนั้นไอ้เส้นทางอีสานเนี่ย
น่า
ถ้าเกิดว่ารถไฟความเร็วสูงผ่าน แน่นอนความเจริญก็ย่อมมีมา
ค่ะ
ท่านกำลังจะบอกว่าอีกหน่อยเนี่ย
หนองคาย
อืม
จากเออจีนเนี่ยจีนจะเข้าทางเวียดนามเวียดนามก็มาถึงลาวจีน
จีนเข้าลาว
จีนเนี่ยถึงลาวเลย
เข้าลาว
แล้วเข้าอีสานของไทยอืม
ลาว แล้วก็เข้าอีสานไทยคราวนี้ตรงนั้นก็เส้นหนึ่งอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า East West Corridor
อืม
ซึ่งก็คือตอนเอ่อกลางๆของเวียดนามเนี่ยข้ามเข้ามาอีสาน ข้ามผ่านส่วนกลางของไทย
ครับ
แล้วก็เข้าไปสู่มหาสมุทรอินเดียไอ้ตรงนั้นก็เป็นเส้นหนึ่งซึ่งอีกสักปีหน้านี่จะเสร็จแล้วมั้ง
ฮะ ฮะตรงนั้นจะตรงกับจังหวัดอะไรของประเทศไทยฮะ
โอ้หลายจังหวัดที่ภาคกลางของเราตั้งเยอะเลยทีเดียวตรง
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ตรงกลางตอนเหนือ
อุ้ย
เนี่ยต้องฟังเอาไว้แล้ว
แทบทั้งนั้น
อีกกี่ปีครับท่าน
ค่ะ
คุณธัญญาต้องเตรียมไปขายเออครีมกันแดด อ้าว
<laughs> เตรียมไปขายครีมกันแดดเลยนะ
อีกหน่อยทุกประเทศจะต้องมาทานทรานสิตที่นี่หมายถึง
ค่ะ
เออ
รถไฟความเร็วสูง
จะได้จะได้ซื้อครีมกันแดดของเราไปใช้กันเนาะโอ้
ครีมกันแดดของคุณเดินลุ่มแม่น้ำโขงครีมกันแดดชื่ออะไรนะ
โอเคเลิศจริงๆ บี บี แคร์
แน่นไง
นี่
เดี๋ยวมาถามมาถามคุณวิกรม
เพราะฉะนั้น วันหลังคงจะต้องเรียนเชิญคุณวิกรมมาคุยเรื่องนี้โดยตรงเลย
แต่ทั้งทั้งหลายทั้งปวงตรงที่ว่านี่เป็นแค่แผนงานนะไม่รู้ว่ารัฐบาลจีนกับรัฐบาลไทยเนี่ยจะตกลงกันได้ไหม
จะโครกันได้หรือเปล่า
นะครับ
อืมค่ะ
อืมอืม
อ๋อ
มาถามคุณวิกรมเรื่องหนังสือบ้างดีกว่าเป็นนักธุรกิจ
อืม
อืม
ที่รวยมากๆเลยทีเดียวนะคะทำไมถึงผันตัวเองมาเป็นนักเขียนได้อะคะ
อื ม ก็คิดว่าตัวเองอาจจะเอาใช้เวลาส่วนที่เหลือเนี่ยเอาไอ้อดีตเรามานะแบ่งปันให้กับคน โดยเฉพาะพวกหนุ่มๆสาวๆเพราะตอนตอนที่เริ่มทำงานใหม่ๆตอนที่จบมาใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็ไปเริ่มงานแล้วแบบไม่มีไอเดียไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นอยากจะได้ข้อแนะนำจากคนอื่นที่มีประสบการณ์ก็ไม่มี
อืม
ฉะนั้นพอถึงเราวันนี้เรามีประสบการณ์แล้วเราก็เลยอยากจะเอาไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นแนวทางตรงนั้นเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ไอ้นั่นก็คือเป้าหมายอันแรกที่ที่อยากจะทำ
ฮะ
ค่ะ
อืม
เมื่อ
แล้ว
อืม
สิบสี่ปีที่แล้ว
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 หนังสือเล่มแรกที่คุณวิกรมออกมาเนี่ยค่อนข้างจะฮือฮามากนั่นคือหนังสือ
ครับ ผมจะเป็นคนดี
ผมจะเป็นคนดี
อ๋อ
ตอนนั้นฮือฮามากจากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จตอนนั้นหนังสือคุณวิกรมตอนนั้นมีคนหลายๆคนจับตามอง
เออ
เพราะอะไรฮะเคยเคยถามไหม
พอดีผมเนี่ยเป็นคนที่เขียนหนังสือเขียนอะไรก็แล้วแต่จะเขียนเหรียญเหมือนสามด้าน นะจะไม่เขียนหัวแล้วก็เก็บก้อยไว้ที่บ้านผมจะเขียนด้านข้างด้วยฉะนั้นก็จะเขียนเอ่อรอบครบแล้วก็เป็นจริง แล้วก็คิดว่าอะไรที่มันมีเอ่อเป็นตัวอย่างหรือเป็นสิ่งที่ดีกับไม่ดีเนี่ย
ครับ
ก็จะเขียนในนั้นหมดเลยอืม
ค่ะ
คุณวิกรมการทำหนังสือเนี่ยคุณก็รวยจะตาย คนเช่าอมตะนครของคุณเนี่ยเยอะแยะไปหมด
อ่า
ทำหนังสือมันไม่ช่วยทำให้คุณรวยขึ้นนะฮะ
ไม่มีขาดทุน
คุณจะไป คุณขาดทุนทุกเล่ม
ด้วยซ้ำ
ขาดทุนด้วย
ขาดทุนด้วย
อ้าวเขาบอกว่าถ้าสมมติเกลียดใครเนี่ยยุทำสองอย่าง
ขาดทุนเหรอ
เออ
ให้เปิดหนังสือ
ครับ
หมดแน่
อืม
ถ้าสายป่านไม่ยาวคุณคุณคุณเจ๊เล้งแน่
ก็เหรอ
นึกออกป่ะเพราะฉะนั้นเขาบอกคุณวิกรมนึกยังไงเป็นนักธุรกิจที่จับเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านแต่อยู่ดีมาทำหนังสือเนี่ยมีแต่ขาดทุนเพราะอะไร
มันเป็น มันเป็นหน้าที่นะ ที่เราเนี่ยเวลาเอ่อเดินไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราควรต้องหันกลับมาดูแลสังคมบ้างอาจจะเป็นเพราะความเคยชินกับครอบครัวมั้ง ว่าเราเป็นพี่คนโต มีน้องยี่สิบกว่าคนมีหลานยี่สิบกว่าคน
อืม
ก็เลยความเป็นเคยชินว่าเอ๊ะเราควรจะต้องมาทำอะไรเขาบ้าง
อ่า
อืม
พอเราโตขึ้นแล้วเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็ไม่ได้รวยมาก แต่ก็คิดว่าเอ๊ะเราทำไมไม่มาทำอะไรให้กับสังคมบ้างแค่นั้นเองแต่หลายๆคนก็มองว่าผมเนี่ยอยากจะเดินเข้าไปสู่การเมืองอยากจะมีชื่อเสียงอยากจะดังเรื่องอะไรต่างๆไม่ใช่เลยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเพียงแค่หน้าที่
เขาบอกคุณทำทั้งหมดเนี่ยสร้างภาพเพื่อปูบันไดไปสู่นายกรัฐมนตรีคนของประเทศไทย
เออไม่เอาไม่เอาผมมีคนเข้ามาทาบทามผมหลายคนแล้วผมไม่เป็น ไม่ต้องการเป็น
ให้คนวันนี้คนมาเชิญว่าคุณวิกรม
เออ
เชิญมาเป็นนายกหน่อยมาไหม
ไม่ไม่เป็นไม่เป็น
ยังไงคุณก็จะไม่ลงการเมือง
ก็ ก็แปดเก้าปีที่แล้วคนก็เชิญให้ผมเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศก็ไม่เอา
อืม
ก็ไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราถนัด ไม่ใช่ไม่ค่อยไม่ใช่แม่ไม่ใช่ไม่เอ่ออยากจะทำนะแต่หนึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดอันที่สองเนี่ยผมคิดว่าเราทำความดีให้กับประเทศเนี่ย
ครับ
มันทำได้ทุกแห่งทุกเมื่อทุกอย่างไม่จำเป็นว่าจะต้องไปอยู่หน้าฉาก
ค่ะ
เราอยู่หลังบ้านก็ทำได้แต่ต้องทำด้วยใจว่าเราทำบุญไม่ต้องหวังบุญแค่นั้นเอง
อืม เขาเป็นผู้ชายที่ใช้ชีวิตคุ้มมากคุณธัญญา
อืมแล้ว
เขาบอกว่าทั้งเรื่องการใช้ชีวิตความรักก็สุดโต่ง
ไม่มีไม่มีได้สุดโต่งผมไม่ได้มีอะไรสุดโต่งก็ มีภรรยาอยู่คนเดียวเท่านั้นเอง
อืม
อือฮึ
นะก็แล้วก็เอ่อแล้วก็เอ่อเลิกแล้วก็แล้วก็อยู่เป็นโสดมาถึงวันนี้ก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม
อืมฮึ
อืมค่ะ
อืม
ฮะ
มาถามถึงหนังสือคาถาชีวิตทำไมต้องมียกกำลังสองด้วยอะคะ
อ๋อคาถาชีวิตยกกำลังสองเพราะว่าเป็นสองคนไง คือแต่เดิมนี่ที่ผมทำอยู่เนี่ยก็คนเดียว
ค่ะ
ครับ
อืมอืม
เออพอตอนหลังมาเนี่ยเห็นอาจารย์วอเนี่ยก็สนิทสนมกัน
อืม ค่ะ
อาจารย์วอก็มีคาถาอะไรตัวเยอะแยะ
ครับ
ก็เลยชวนอาจารย์วอมาทำด้วยแล้วอาจารย์วอก็เขียนเรื่องราวในนี้ตั้งเยอะแยะที่เป็นของอาจารย์วอนะฮะเอามารวมกันสองคนเอ๊ะทำยังไง เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยคนเดียวนี่ขายไปได้สองล้านกว่าเล่ม
นี่ไง
เออ
คนเดียวนะฮะ
คนคนเดียวขายได้สองถ้าเกิดว่าสองคนล่ะ
อืม
เออก็น่าจะขายได้มากกว่านั้นก็เลยยกกำลังสอง <laughs> ก็เลยกลายเป็นสองคน
ครับ
วันแรกขายได้เท่าไหร่ฮะ
ทีแรกของของเอ่อเล่มแรกนี่ขายได้พันเล่มวันแรก
อืม
ค่ะ
วันที่สองแสนแสนสองเก้าหมื่นหกขอโทษ เอ่อแล้วก็แสนสองแสนสามแล้วก็เกือบแสนห้าคราวนี้พอไปเกือบแสนห้าปั๊บหนังสือที่พิมพ์มาเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะพิมพ์ทีละล้านเล่ม
โอ้โห ไม่พอ
พิมพ์ทีเดียวล้านเล่มปรากฏว่าหนังสือตอนนั้นมัน มันเกือบหมดสต็อกเลยยอดยอดขายมันก็เลยร่วงลงที่จริงถ้ามีหนังสือสักสองล้านเล่มเนี่ยมันน่าจะทะลุสักสองละสองแสนกว่าเล่มต่อวัน
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดอะ
เออแต่จริงๆแล้วที่ขายได้ดีอย่างนั้นไม่ใช่อะไรหรอกเพราะขายราคาถูกไง
เท่าไหร่ยี่สิบบาท
เล่มละยี่สิบบาท
โอ้ยี่สิบบาท
แล้ว
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทตอนนั้นยังไม่มีสีใช่ไหมตอนนี้ยี่สิบบาทแล้วสี่สีต่างหาก
ฮะ
อื
โอ้โ
ม
เป็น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 
ห
<laughs> มีสีเยอะอีกต่างหากฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าที่ขายดีเนี่ยไม่ใช่เพราะหนังสือ
ไม่แจก
เพราะมัน
ผม
ฟรีซะเลยเหรอฮะ
ถูก
ไม่ไม่สนใจ
ถ้าแจกฟรีเนี่ยคือคนจะไม่เห็นคุณค่า
ไม่ไม่ไม่ ใช่ใช่ใช่
จริงจริงจริง
ค่ะ
เราต้องให้เขามาซื้อ
อืม
อย่างน้อยๆก็ถูกกว่าไอติมแท่งหนึ่ง
ยี่สิบบาท
นะ
จริงจริงฮะ
แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้อันเนี้ยมันเป็นสคสสำหรับปีใหม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
คนเข้าไปใช้ได้เพราะมันมีคาถาชีวิตอยู่ในนี้ไอ้นั่นก็คือประเด็นว่าทำไมขายดีเพราะว่าเป็นของขวัญ
อืม
เพราะว่าราคาถูก
อืม
แล้วก็มีเนื้อหาสาระแล้วทุกคนเนี่ยอ่านหนังสือคาถาชีวิตแล้วผมเชื่อว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งความคิดและพฤติกรรม
อืม
อย่างเช่นอะไรอะคะคาถา
ครับ
เออเออ
ชีวิต
คือเช่นยกตัวอย่างถ้าเป็นนักเรียนนะ
อ่ะนักเรียนฮะยังเป็นนักเรียนอยู่
คำแรกคำแรกเลยเอาเป็นนักเรียนเอาเขาบอกว่า
แน่
ผมเขียนว่าเรียนก่อนรู้ แล้วก็รู้ก่อนทำเอ้าเห็นไหมถูกต้องไหมเรียนก่อนที่จะรู้
เรียนก่อน
เรียนก่อนที่จะรู้
แล้วเราต้องมีความรู้ก่อนที่จะไปทำ
รู้ก่อนที่จะทำอืมค่ะ
ครับ
เห็นไหม
วัยทำงานอย่างพวกเราล่ะฮะ
เอออันนี้ก็เออมองให้ไกลไปให้ถึง
อ
หรือืไม่ก็พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้
ม อืม
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นคติที่เกิดขึ้น
ง่าย
คติมันเป็นกำลังใจจริงๆนะอย่างเงี้ย
คือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตผมในอดีตไง แล้วตอนที่เขียนหนังสือมันก็ผุดออกมาเป็นประโยคแล้วผมก็จดจดจดไว้เนี่ยประมาณสักสี่ร้อยกว่าประโยคในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาพออายุหกสิบเป้งเราก็เอาอันนี้มา ฉลองแซยิกหกสิบประโยค
ๆอืม
ก็เลยเลือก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 แต่ละตอนตั้งตอนเรียนตอนทำงาน
ครับ
ตอนเป็นผู้ผู้ผู้นำในในองค์กรอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่งเล่มนี้เนี่ยเราก็ไปเขียนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเมื่อสองปีที่แล้ว เห็นไหม
อืม
ฮะ
ค่ะ
เอ่อเกิดขึ้นมาในเนี้ยแล้วก็เขียนเขียนอยู่ในนี้ขึ้นมาเช่นผู้นำต้องไม่เห็นแก่ตัวอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อือฮึ แล้วอย่างนี้คุณวิกรมมีคาถาที่ใช้สำหรับตัวเองโดยเฉพาะเลยไหมคะที่ใช้
อ่า
ผมชอบชอบคิดว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้
มาตลอด
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันของเรานะ แล้วเราก็ไม่ไม่ทำไมล่ะ มองอะไรต้องมองมองโลกในแง่บวก
ครับ
อันนั้นทำให้เราเดินทางได้ไกลแล้วก็เดินทางได้มั่นคง
อืม
อืม
แล้วผมขอกระถาแบบว่าที่แบบเรียบง่ายแล้ว
อืม
happy วันต่อวันอะไรอย่างนี้มีไหมครับผม
<laughs> แบบ
วันต่อวัน
อยากอยาก อ่าอยากแบบว่า
delivery วันต่อวัน
วันต่อวัน happy happy ครับ
เช่น โกรธเขาเราทุกข์
เออจริง
เออ
เราไปโกรธคนอื่นเนี่ยนะ
กด
ไปโกรธเขาเขาก็ไม่สบายใจ
ครับ
เราก็ทุกข์ใช่หรือเปล่า ถ้าพูดง่ายๆบอกว่าโกรธเขาเราทุกข์
เออ
หรือ อ่อนหรือหรือถ้าเกิดว่าเป็นบอกว่าเราไปไหนแล้วไม่อยากให้ใครเขาหมั่นไส้เรานะ
ครับ
ก็บอกว่าอ่อนน้อมไม่ใช่อ่อนแอ
อ่อนน้อมอ่อนน้อม
ไม่ใช่อ่อนแอ
อ่อนน้อมไม่ใช่หมายถึงการอ่อนแอเข้าใจ
ไม่ใช่อ่อนแอ
เออ
ไหมฮะ
อืม
ก็ดีไหม
แล้วทำยังไงมีคาถาอะไรที่ทำให้พวกเรารวยฮะทุกวันนี้ทำงานมาอู้ชักหน้าไม่ถึงหลังมีแม่คาถาอะไร
ดีดีครับดี
<laughs> ก็มองให้ไกลไปให้ถึงนะ
อู้มองไกลเหลือเกินแต่มันไปไม่เห็นจะถึงสักที
แต่ไปไม่ถึงสักที
ต้อง
ยิงไกลออกไปทุกวัน
คือคือ ต้องมีเหตุและผล ถ้าเกิดมองให้ไกลก็หมายถึงมีวิสัยทัศน์
อืม
ไปให้ถึงก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ
เราต้องคิดเสมอว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างภายในคืนเดียว
อืม
แล้วเราก็มีเหตุและผลค่อยๆไปเอาอย่างผมเนี่ยผมทำงานมาเนี่ยผมไม่เคยไปรับเงินเดือนหรือไม่เคยเปลี่ยนงานไปรับเงินเดือนที่ไหนเลยนะแล้วไม่เคยเปลี่ยนงาน
อืม
เออ ฉะนั้นมันก็ต้องค่อยๆไปแล้วก็ไปถึงแล้ววันนั้นจะรวยรวยมหาศาลแล้วตอนนั้นจะเหนื่อยเพราะความรวย
แต่สาธุคุณก็
อืม
จริงๆ
ไม่พอนะ
โอ้
เอ้า
รีบรับเลย
โห
นี่เคยเห็นไหมว่าเหนื่อยเพราะความรวยเนี่ยเพราะว่าตอนหลังมาถึงวันหนึ่งแล้วมันนึก เอ๊ะมันไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ทำอะไร
อุ้ยแต่อยากมี
มันเยอะ
อยากมีวันนั้นบ้างจุง
อยากมีความรู้สึกนั้นเนาะ
มันเยอะมากมันเยอะอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อยากมีวันนั้นบ้างจุง
แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย
ครับ
หลังหลังรายได้ทั้งหมดนะคะหลังจากหักค่าใช้จ่ายเนี่ยมอบให้กับองค์การการกุศลด้วย
อืม ใช่เพราะว่าอาจารย์วอเนี่ยอาจารย์วอวัชระเมธีเนี่ยแหมก็มองว่าเป็นพระ
คือ ค่ะ
ที่เอ่อไม่งมงาย
อืมอืมอืม
มีเหตุผล แล้วก็ยืนอยู่ในสิ่งที่เป็นจริง ผมก็รู้จักกับท่านมาแล้วก็พอดีมาชวนกันทำเนี่ยก็เลย คิดว่าจะไปสนับสนุนที่วัดนะฮะไร่เชิญตะวัน
ค่ะ
อืม
นะฮะที่ตรงนั้น
อือฮึ
อ๋อ แล้วรายได้ทั้งหมดก็คือให้กับทางไหนบ้างนะครับ
แกจะขอมาทำกฐินแกบ้างใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
อยากจะ
<laughs> เพราะวันอาทิตย์นี้
จะเอาซองกฐินให้คุณวิกรมแกก็พูดไปตรงๆ
ใช่ ใช่ใช่วันอาทิตย์นี้เป็นเจ้าภาพกฐินครับผม
อ๋อ
ดีฮะ
ยังไง
กฐิน
ดีดี
ฝากด้วยนะครับผม
ครั้งแรกในชีวิตนี่
ครับดีครับดีครับ
จะขอซองให้คุณวิกรม
ใช่แล้วครับผม
หน้าแกด้านดีนะฮะ
ค่ะแต่ว่าคุณวิกรมคะเห็นว่าปัญหาที่คุณวิกรมมองว่าเป็นเรื่องที่หนักพอสมควรคือการ
อืม
ท้องก่อนวัย
อ่าอ่า
ทำไมอะคะ
เออทำไมล่ะฮะ
ตอนนี้นะมีเด็กที่ถือว่าอายุไม่เกินสิบห้าเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย ท้องปีละอย่างน้อยห้าหมื่นกว่าคน
อืม
อ๋อเหรอฮะ
อ่านะแล้วถามจริงๆเถอะ เด็กอายุสิบห้าเนี่ยทำอะไรเป็น
จริง
อืม
ขนาดจบมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วก็ยังลำบากเลย แล้วเด็กที่อายุต่ำกว่านั้นแล้วท้องเนี่ย เขาก็ยังแย่แล้วลูกเขาล่ะ
โอ้
อืม
จริง
แล้วถามว่าเด็กพวกนี้ท้องเพราะอะไรท้องเพราะความไม่รู้ไม่เข้าใจ แต่สังคมเราเนี่ยพาไป
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้มีส่งผลเสียส่งผลกระทบให้กับสังคมไทยถ้าเกิดเด็กเนี่ยนะเรียนก็ไม่จบเห็นไหมเพราะอายุสิบห้าแล้วก็ท้อง แล้วไอ้เด็กลูกของเขาเกิดมาก็มีปัญหาต้นทุนของสังคมไทยเนี่ยในการพัฒนาประเทศก็สูงอย่างมหาศาลแล้วปัญหาตกอยู่ที่ใครล่ะก็ประเทศเรา
ประเทศเรา
อืม
แล้วมีมือที่สามไหม ไม่มีอ่ะเราทำกันเองแล้วถามว่าเราทำกันเองเพราะอะไรเพราะเด็กเขาไม่รู้เรื่องมันเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ ที่ควรจะต้องมาชี้แนะบอกกล่าวให้เขารู้ว่าพวกนั้นมันมีปัญหาคืออะไร
อืมอืม
อือฮึ
อืม
นะฮะ
ครับผมงั้นเดี๋ยวให้คุณวิกรมฝากหนังสือหน่อยดีกว่าครับผม
อ๋อหนังสือฝากหนังสือเล่มนี้นะฮะแล้วก็
ฮะ
ครับ
บัตรเชิญ
อ๋อบัตรเชิญเมื่อเปิด
เฮ้
อ๋อ
งานไปเมื่อไหร่เมื่อวานนี้ป่ะฮะ
เมื่อวานนี้
เอ่อเมื่อวานนี้มันเมื่อวานนี้แต่วันนี้วันที่ห้านะฮะ
อ๋อ ห้าพฤศจิกายนนี้
อ่า
ครับผม
ค่ะ
นะครับ
จะมีงานเปิดคาถาชีวิต
ครับ ครับ
ที่ไหนอะครับ
ตอนนี้ที่เซ็นทรัลเอ่อ
เซ็นทรัลเวิลด์
ครับ
นะฮะ
นะฮะอยากจะเชิญชวนแล้วก็คาถาชีวิตเล่มนี้ด้วยนะครับว่าเป็นคาถาชีวิตที่มีประโยชน์และผมเชื่อว่านี่คือจะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่สังคมเราในอนาคต
ครับ
คุณวิกรมขออนุญาตถามอย่างได้ไหมฮะทำไมคุณวิกรมผูกผูกจุกทำไมฮะผูกเปียเพื่ออะไรฮะ
ผม
เจ๊ไม่มีอะไรถามเลยนะ
พอดีพอดี
ผูกไว้เพื่ออะไรเพื่อผูกแล้วรวยหรือผูกแล้วมันเพื่อมัน
พอดี พอดีตอน ตอน
อยากถามจริงๆ
ตอนนั้นบวช เอ่อตอนอายุห้าสิบ แล้วก็วันที่บวชเนี่ยก็ถือว่าวันนั้นคิดอยู่ในใจว่าจะโกนครั้งสุดท้ายละ
จะโกนหัวครั้งสุดท้ายแล้ว
ครั้งสุดท้ายแล้วก็จะไม่โกนอีกนะครับวันนั้นก็คือเหตุผลวันที่หนึ่งที่มา
อืม
อันที่สองเนี่ยก็คิดว่าอยากจะ ปลีกตัวออกจากธุรกิจธุรกรรมเงินเงินทองทอง เพื่อที่จะให้เห็นว่าเราเนี่ยอาจจะไปอีกแนวหนึ่ง
ไปอยู่ในถ้ำ
โดยไม่จำไม่จำเป็นว่าจะต้องมาอยู่กับธุรกิจเงินทองเพราะคิดว่าพอกินพอใช้แล้ว
อือฮึ
และอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะให้สังคมได้เข้าใจว่าผมนั้นไม่ได้ต้องการอะไรจากสังคมอีกแล้ว ก็เลยผูกจุกผูกเปีย
อืม
นั่นเป็นที่มาของการผูกจุกผูกเปียงคุณวิกรม
ใช่ใช่ใช่
หายข้องใจยัง
เออแบบอยากสงสัยมากผูกจุกผูกเปียง
หายข้องใจนะ <laughs> เดี๋ยว
แต่ผูกแล้วมันไม่ค่อยยาวไง มันยาวได้แค่เนี้ยเนี่ยสิบกว่าปี <laughs> เพราะว่าหกสิบกว่าแล้ว
<laughs> ได้ผูกไว้
อืม
ค่ะ
กดสิกดเลยกดตรงนี้ subscribe ตรงนี้เราจะมีคลิปดีๆฮอตๆมาให้คุณดูทุกวันกดเลย